บ้านเธออยู่ไหน
ถามใคร
ถามเธอนั่นแหละ
ใครคือเธอ
ก็ครูแก้มไง อยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนี้แหละ
ฮะ บ้านนี้เหรอ ทำไมไม่กลับบ้านเลย
เอาก็บ้านครูอยู่ตรงนี้เนาะ
เอาเหรอ บ้านครูแก้มอยู่นี่เหรอ
นี่แหละ ตรงครูนั่งนี่แหละ
อ้าว ไม่ถามดีๆเลยเนาะ
เอาก็หนูถามว่าบ้านอยู่ไหน ครูก็บอกว่าบ้านครูอยู่ตรงนี้ไง
ถามก็ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่บอก บอกไปหนูก็ไม่รู้จักหรอก
อะไร
เอาหน้ามาดูซิ ใครทาปากให้ เดินมาสิ ไหน ขอดูหน้าหน่อย เอาหน้าสวยๆมาดูหน่อย ลงมา เร็วๆ